สี่ อาการข้อสงสัยไข้หวัดใหญ่ลงปอด หนึ่ง ไข้สูง อ่อนเพลียมาก สอง แน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวก สาม ไอ มีเสมหะหรือเสมหะปนเลือด สี่ สำหรับเด็กเล็กและผู้สูงอายุ จะมีอาการซึม รู้สึกตัวน้อยลง นอนมากขึ้น ท่านไหนที่ป่วยและมีอาการเหล่านี้แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์นะคะ เพื่อประเมินดูว่ามีอาการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่และลงปอดด้วยหรือเปล่า สำหรับใครที่อยากป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่แนะนำให้ฉีดวัคซีน การที่ฉีดวัคซีนเนี่ยจะช่วยลดการรุนแรงในการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้ค่ะ แต่อย่าเข้าใจผิดนะคะ การฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้ป้องกันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องป้องกันจากภายนอกด้วยการสวมใส่หน้ากากอนามัย และน้ำผึ้งแนะนำ wallias หน้ากากอนามัยคาร์บอนทางการแพทย์ที่สามารถกรองฝุ่น และป้องกันเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เสียเงินป้องกันตัวดีกว่าเสียเงินรักษาตัวในวันที่สายไปแล้วนะคะ อยากทราบข้อมูลข่าวสารดีๆอย่างนี้ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยค่ะ